ลองทักคนข้างในรถเดี๋ยวครับคุณโคอี้
ในรถมีคนมาอีกเหรอครับเนี่ยบูม
มีครับในรถ
สวัสดีครับ อุ๊ย
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานจำกันได้หรือเปล่าครับเนี่ย
ใครพกของเยอะในตัวเก็บไปก่อนดิ
จำได้อยู่ครับ
save ตัวเองหน่อย เก็บของในตัวเยอะ
ทำไมต้องจำได้อยู่ด้วยอ่ะพูดแบบไม่อยากจำเลย
ทำไม ถึงกลับมา
อะไรนะ
ทำไมถึงกลับมา
เอ้าก็กลับบ้านไง
คิดถึงที่นี่เหรอ
ใช่คิดถึงที่นี่แล้วก็คิดถึงคนที่นี่
เลิกเลี้ยงแกะยังอ่ะ ช่วงนี้เลี้ยงอะไร
แกะปล่อยไปแล้วอะดิ ตอนนี้ อยากเลี้ยงหมาแก่อะ
<laughs> มากับใครอ่ะ
มากับแก๊ง พาน้องมาด้วยอีกประมาณสัก20กว่าคนน่ะ
จะตามเขาทันเหรอพวกอาวุธอ่ะ
นั่นน่ะดิแต่คิดว่า ถ้าไม่โดนใครแบบว่ามาเพ่งเล็งก็น่าจะทันอยู่นะ แต่ฟาร์มเอาอะ
ระวังโอเคอย่างเดียวก็พอมั่ง แก๊งเขาตึงอันดับหนึ่ง
ใช่เหรอแต่เมื่อวานตอนเมื่อวันก่อนตอน ที่เขาไปดูที่แลนด์เขียวอะ ตีแบบตัวเบ้อเร่อเลยนะตอนไปยืนอยู่ข้างหน้าLK อะ ไม่เห็นมีใครกล้ากับตีสักคนเลย
แค่เมื่อวานวันนี้ยังแพ้ airdrop อยู่เลย ที่นี่เขาเปลี่ยนบัลลังก์กันบ่อยอ่ะ ไอ้เฮียนั่นมาไหม ไอ้ Legendary อ่ะ
โห ไออะไรนะ
<laughs> มันตายยังอ่ะมันมาเปล่า
มามามาด้วย
บอกมันนะ Legendary เมื่อไหร่จะเป็น Legend สักที ตีบอกตีฝากถามว่า Legend เนี่ยแค่ชื่อ เมื่อไหร่จะสร้างให้มันเป็นจริง
คือช่วงนี้ติดรู้หรือเปล่าว่าแบบมันบินไป มันไปบินไปเป็นดาราฮอลลีวูดไง
อืมเคดีแล้ว
ใช่ มันไม่ค่อยได้มาอยู่กับแก๊งหรอกส่วนใหญ่มันไปถ่ายละครซะส่วนใหญ่อะ เป็นดาราดังไปแล้วตอนเนี้ย
ฮอลลีวูดด้วย แล้วใครคุมโกอี้เหรอ
ใช่ ใช่
โอเค ถ้ามีอะไรก็ บอกน้องๆในแก๊งได้นะ เดี๋ยวขอไปคุยเรื่องแก๊งก่อนวันนี้เพิ่งแพ้ดับมาลมไม่ค่อยจอยเท่าไหร่เลยวะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได
ยังไงก็อ้ยู่ที่นี่ยังไงก็เจอเนี่ยเราเนี่ย
ได้ แล้วก่อนไปเขาถามอะไรหน่อยดิ
ครับ
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างพวกเรานี่มันเป็นยังไงหรอตอนเนี้ยมันยังเหมือนเดิมอยู่ไหม
สำหรับผม ไม่ค่อยนะ เอาไว้ให้เป็นเรื่องอนาคตดีกว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไร
โอเค
คงไม่มีหรอกมั้งไม่ต้องกังวลใจไปหรอก ผมไม่ทำอะไรหรอก ปะน้อง ไปปะ
แล้วเจอกันนะครับคุณโคอี้
ครับ
ไปแลนด์ปะ
เฮ้ยไอ้อ้วันขึ้นมา
อยู่แลนด์กันเหรอ อยู่ไหนนะ เรื่องคนนี่สรุปยังไงนี่ มันมีแล้ว28 29ก็ไหวแล้วไอ้เหี้ย ขาดไป5 คน ไอ้เหี้ยเนี่ยมีปัญหานะ มึงจัดการกันยังไงเนี่ย คนไหนมีปัญหาคนไหนไม่มา
มันหลับไม่ตื่นพี่
ใครบ้าง
ตามแล้ว
มันจะรู้ไหมว่าพวกเราโดนส้นตีนอ่ะ
มันน่าจะนอนเพลินไม่น่ารู้
เอาไงดีเนาะวันนี้ถ้ามันมาไม่ทัน 4 ทุ่มครึ่งนี่ กูว่าตรงนี้ มันไฟลุกโชนเลยนะมันจะเล่น story เราด้วยแหละโอเคมันเลยมีไฟอ่ะแต่ทำไมเรา ช่วงที่ ช่วงที่มันมอดทำไมเรามีไฟทำไมช่วงที่มันมีไฟเรามอดวะ
ไปยืนดีๆไป
คนที่มันมามันก็งอมอะเนาะมันแพ้
มันหายพร้อมกัน แบบเรามีกัน23คน ปกติเรา25ตลอดอะพี่25 26
ไม่เป็นไรหรอกมันเพิ่งวันแรกแต่ ถ้าพรุ่งนี้เป็นอีกอะ ถ้าพรุ่งนี้เป็นอีกมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่อยากด่าคนที่ไปหายไปหรอกเข้าใจอยู่ว่าทุกวันมันก็มาตลอดมันเพิ่งวันแรกที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าบอกมันด้วยว่าโดนส้นตีนโอเค แล้วเริ่มโดนแล้ว เนี่ยแล้วก็จะโดนลูก4 ทุ่มด้วยนะ จะไปว่ามันก็ไม่ได้เพราะเมื่อวานวันไหนก็ได้ทุกลูกใช่ไหมเมื่อวานก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเมื่อวานไม่ได้
ลูกเลยพี่
อ่ะก็คือพลาดแล้วก็ไม่เป็นไรมันก็ต้องมีโดนบ้างแหละพี่เข้าใจไว้ไม่ว่ากันแต่ว่าบอกชิวๆเว้ยเฮียลูกเดียวเอง แล้วลูก4 ทุ่มถ้าจะโดนอีกถ้าดูทรงคนแค่นี้ก็ไปหาเล่นลูกอื่นไปก่อนก็ให้มันไป ไม่เป็นไรหรอกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยรวมแล้วก็ไปเล่นกับมันก็เตือนทุกคนว่าตอนนี้วันนี้ไม่ได้นะเออโอเคมันมากันแล้วนะอะไรก็ว่าไป นาโนครบยังเนี่ย
อะไรนะพี่เต๋
นาโนครบยังครบกันหมดยัง
ได้แล้วนะพี่ แต่ช่วงนี้แพงหน่อยพี่แต่น่าจะครบอะ
ไอโฟกระสุนถึงไหนแล้วน้อง พอมีเล่นยังนี่
นะพี่
กระสุนพอมีเล่นยังนี่
มีพี่มี
โอเค เอาไงดีถ้างั้นวันนี้ก็งัดร้านงัดอะไรไปดีไหมแบ็คบ็อกแบ็คเบิร์กไป
อ่าพี่
แล้วก็ ไปตามเพื่อนเข้าเมืองถ้าลูกสี่ทุ่มคนไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งเล่น มันเสียของฟรีไป
ลูกไหนก็ได้ลูกโกก็ได้
มัน เล้าหูใหญ่เลยมันบอกมันเอาจริงแล้วเฮียอะไรก็ไม่รู้ เอาจริงแล้วก็ไม่ไหวเฮียอะไรมันไม่ชอบเท่าไหร่เลยว่ะเฮียเสีย self จัดเลย
ให้มันชนะเอาหน่อยเลยพี่
กับกูจะไม่ให้มันได้อะไรจากเราเลยสักอย่างเลยใจกูนะ ขอรายชื่อห้าหกคนเจ็ดคนที่ไม่มาได้อยากรู้ชื่อเฉยไม่ได้ทำอะไรนะ มีใครบ้างวะ
มีพอสเอ็ก เอ แล้วก็เซน
พี่ได้ผมบอกเองก็ได้พี่
อ่ามึงบอก
พี่ตีพี่จะเอาคนลาก่อนหรือว่าคนขาดเลยพี่
เอาคนขาดคนขาดอะ
คนขาดมีพอส คนขาดน่าจะมีพอสพี่แล้วก็ เพนฟยเบคอนเข้าโรงพยาบาลพี่ไปเข้าโรงพยาบาลด่วนเลยเมื่อกี้ แล้วก็มีพี่แลมโบ้แล้วก็ไอเซนเข้ามาไม่ทันเมื่อกี้ มันเข้าเมืองมาแล้วแต่เข้าไอดอมไม่ทัน
ลัมโบ้ในเมื่อวานมาไหม
มาครับพี่มาทุกคนเลยมอน
ครับ โอเคชิวๆงั้นก็ชิวๆไม่เป็นไร
โอเคครับพี่
เอาคงให้แค่วันเดียวไม่ว่ากันวันแรก อาจจะคิดว่าเฮ้ย LK มันไม่มากันเนี่ยอาจจะเป็นไปได้เออไม่เป็นไรแต่ถ้าวันที่สองนี่ไม่ได้นะ พี่ว่า งั้นคอมโบก็พาเพื่อนหาอะไรทำแล้วกันนะไป
ได้พี่ งานร้านโว้ยไปไปไป
ปืนไหนสูตรใหม่อ่ะ เย้สูตรใหม่ ลงสูตรใหม่ไป สวยจัดเลยเฮีย ขอดู เดี๋ยวรอลงนี่ไง เดี๋ยวรอลงเนี่ย ปื๊ดไปไหนนะมือเหรอ อยู่ปะเนี่ยปื๊ด เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม สิ่งนั้นก็ห้ามไม่ได้ ดูคนเดียวไม่แบ่งเดี๋ยวรอให้ เดี๋ยวรอลงก่อน สูตรนี้น้องมันบอกว่าไม่อยากใส่กันผมก็เลยไม่อยากไปว้าวุ่นวุ่นวายกับมันไปมันไม่อยากใส่มันว่าไม่สวยก็ไม่สวยแหละแต่ถ้าเป็นผมผมใส่ได้หมดแหละ ผมชิวๆอยู่แล้วไง เดี๋ยวฉันไม่มีความหมายห้ามไป
เห็นยัง จะส่งให้
ก็เท่านั้น ส่งมาดิ ให้มันไปวันหนึ่ง เด็กเรามันไม่รู้ด้วยแหละวันนี้ถ้าว่าได้ทุกวันแล้วเพิ่งพลาดวันเดียวเราไม่ค่อยอยากจะไปด่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเหมือนไปบั่นทอนมันเปล่า
ใช่ ว่าเรียบเรียบหรู
ๆข้างหน้าแบบนี้เลยใช่ไหมดูผู้ดีผู้ดีหน่อย
ๆ ใช่เรียบเรียบเลย ได้เพิ่มความมั่นใจให้น้องๆมัน แค่สูตรแล้วก็มั่นใจแล้วก็ทำอะไรได้แล้ว
ปืนเพื่อน
ว่าไง
อันนี้มันบอกว่าเอามาจาก Chat GPT เปล่ามันรู้ได้ไงวะ
<laughs> มันน่าจะรู้อะเออ
เรายังไม่ได้บอกมันเลยแม่งเหี้ย
เออเออ มันรู้ได้ไงอ่ะ
อุตส่าห์ให้ AI ทำให้นะเนี่ย
ก็คืองานอันนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจแต่อันใหม่นี่คือเราตั้งใจแล้ว
เหี้ย อันใหม่ตั้งใจเหรอ เฟี้ยวจัดเลยนี่หว่าเชี่ยเท่าไหร่เนี่ยอยากรู้ราคา
ไอ้มันงานด่วนอะเราสั่งมันตอน6 โมงอ่ะมันได้เลยไงมันทำเลยอ่ะ
หลักพันปะ
ใช่ใช่24
2,400
แต่รอบนี้ถ้ามันได้ก็โอเคไม่เป็นไรใช้ไปเถอะ
เชี่ยอันนี้สูตรยุค MKK ยุคปื๊ด ก็ จากฟังอย่างรายชื่อคนที่ไม่อยู่ก็มีแต่พวกตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ใช่น่าจะงัดร้านเหนื่อยอ่ะเมื่อคืน
ก็
ก็กะดึกกันนะ
ให้มันยิ้มไหมงั้น ก็เดี๋ยว ถ้าลูก4 ทุ่มมาไม่ไหวก็อย่าเพิ่งไปเล่นไปหาเล่นลูกอื่นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รวมเอามัน
ก็เหมือนที่นายบอกอ่ะ ก็แพ้เราก็ไม่เป็นไรก็อย่ามาแหลมแค่นั้นเองเราก็ต่อได้
ไปแบ็คบ็อกป่ะเพื่อนปะ
ไป
หาเล่นอะไรแก้สิ่งเหรอปะ
อ้าวไอยูไปไหน ไอยูไปไหนยู เดี๋ยวเดี๋ยวตีไปเดี๋ยวตีไป เดี๋ยวพาตี
มันน่าหมดไฟอยู่มั้งเห็นเงินในบัญชีวันนั้นน่ะนั่นมันเป็นแค่ครึ่งเดียวด้วยนะ
ไป ทำไงอ่ะ
ตียังไงก็ตีไม่แตกอะตอนเนี้ย
อืม ก็ โดนมาแล้วก็ยิ้มเก็บอาการแล้วก็เล่นใหม่กันได้ไม่เป็นไรหรอก
ก็เมื่อกี้มันอุ้มเราไป มันล้อเราเฉยๆนะ แต่เพื่อนๆมันบอก
<laughs> มันล้อได้ด้วยเหรอ
เพื่อนๆมันบอกว่ากูไม่เกี่ยวเด้อแสดงว่ามันก็เริ่มมีความกลัวพวกเราแล้วแหละทางนั้นนะ
เออ เออ เออ
เราว่ามันก็เริ่มมีความกลัวแต่พวกไอเทลพวกไอเชียนมันเล่นด้วยได้อยู่แล้วไงน้องมัน
ก็ไม่เป็นไร ใช่ใช่
ชิวๆอยู่แล้ว เราไม่ได้อะไรแต่เราแค่เซ็งแก๊งเราเองมากกว่าที่มันมากันไม่ค่อยครบเท่าไหร่
ไม่ ในอย่าเอาวันเดียวไปตัดสิน story ต่อจากนี้เนี่ยมัน
ใช่ไหม
นั่นแหละใช่มันตัดสินไม่ได้หรอก
เราก็คงคิดเหมือนกันแล้วว่าวันเดียวไม่อยากตัดสินเพราะเราถามแล้วว่าวันนี้หรือวันอื่นได้ไหมบอกได้ทุกวันเราแต่เราก็
อืม
มันแค่รอบเดียวแต่ดีนะที่มันอย่างน้อยมันก็ ให้แบบ ให้ได้ทุกคนได้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าว่าวันนี้โดนแล้วนะ
อืม ก็ให้มันมีรอยยิ้มในวันที่เราติดตลกอ่ะ แต่ถ้าวันที่เราเอาจริงมันก็จะหัวเราะไม่ออก
ไม่ถ้ามัน ไม่มาสะกิดเราเราก็ไม่ตื่นไงก็สะกิด่เราบ้างก็ดี
ใช แล้วก็เล่น อยู่เรื่อยๆอะไร active ไง
สะกิดหน่อยสู้หน่อย ก็ดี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 
ผัดกับเติมไฟอ่ะก็ดี อยู่ฝั่งไหนกันอ่ะจะเอาเฮียตีไปส่ง โทษทีเนาะ
อยากเล่นไหมสัตว์ อันนี้มีเด็กใหม่บ้างไหมเนี่ยเด็กใหม่ไหมเนี่ย
มีปะมีพี่ คิว แอร์เธอร์
คิวอาร์เธอร์ใช่ไหม
พี่ใช่ครับใช่
ครับ
โอเคป่ะ มีกี่คนอะแบ็คบอลเล่นกี่คน
เล่นเจ็ดครับพี่เล่นเจ็ดครับ
เจ็ดพี่เล่นได้เจ็ดคน
โอเค ไอคิว
ครับผม
มึงนี่มันนี่เอามึงเข้าแก๊งมาแพ้ airdrop เลยเนี่ย คนชื่อคิวเนี่ยเข้ามาแก๊งกูทีไรเป็นงี้ทุกทีเลยฮะ
แต่ผมเปลี่ยนชื่อแล้ว